สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ สวัสดีเดือนมีนาคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยเพราะดูแบบตะวันตกนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่ยึดถือเป็นแบบว่าโหราศาสตร์ไทยนะคะลัคนาราศีนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือดาวอาทิตย์เป็นพฤษภนะคะ ถ้าคุณคิดว่าดูราศีพฤษภแล้วตรงก็สามารถดูได้ยินดีต้อนรับนะคะ วันที่จะบอกไว้ตรงใต้ description นะคะ ไปดูได้นะ ใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะ ว่าอันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวของใครนะคะ อาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ให้ดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเคนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึก <coughs> อย่างไรกับคุณบ้างนะ ขอไพ่ใบแรกก่อนนะคะ โอเคนะคะไพ่ใบแรกนะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะ พรหมลิขิตนะคะ นะคะ คุณพฤษภนะคะ มีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือบุคคลในครอบครัวที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ มีอีโก้ใส่กันนะคะ อาจจะนะคะ เป็นคนบ้างงานก็ได้นะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ มุ่งมั่นการงานการเงิน เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไร มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ บุคคลภายนอกที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณนะคะ หรือคนที่คุณรักก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ <coughs> ใจเขารู้สึกอย่างไร นะคะ มีความเศร้าเสียใจนะคะ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะนะคะ ใจเขารู้สึกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรืออะไรที่เขาทำไม่ดีต่อนะคะ ต่อคุณนะคะ อยากให้ได้รับการให้อภัยนะคะ ต่อมานะ Page of Pentacles นะคะ ต่อมานะคะ The Moon นะคะ ใครบางคนยังถือความรู้สึกของคุณพฤษภไว้นะคะ คนที่เป็นความลับนะคะ คนในความลับนะ คนที่อายุน้อยกว่า คนที่แรกๆเริ่มความสัมพันธ์นะคะเขานะคะ ใจเขายังหาทางออกไม่เจอนะคะ ยังมืดแปดด้านในความรู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขายังรู้สึกเหมือนว่านะคะ วันเวลาผ่านไปไม่ทำให้เขาลืมคุณได้นะคะ เขายังมีความรู้สึก ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ อยากให้คุณให้อภัย นะคะขอขยับกล้องนิดนึง เขาอยากให้คุณให้อภัยนะคะให้อภัยอะไรนะคะให้อภัยเกี่ยวกับเรื่อง ในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ในเรื่องความการปิดบังซ่อนเร้นหรือนะคะทำให้ความไม่ชัดเจนหรือการมีอีโก้ในตัวเขาเองก็ได้นะคะ ความรักที่มันดูเหมือนอึมครึมความรักที่มันดูเหมือนไม่ชัดเจนนะคะความรักที่เหมือนไม่ได้พูดบอกความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างถือความรู้สึกไว้มีอีโก้ใส่กันแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของตัวเองก็ได้นะคะทั้งคุณและเขานะคะคุณพฤษภนะ เอาละค่ะใจคุณรู้สึกแบบไหน นะคะ ใจคุณรู้สึกว่านะคะเขาเป็นเหมือน The Sun นะคะคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะอาจจะโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีอยากได้รับโอกาสครั้งนี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาอยากให้เขาติดต่อสื่อสารมาตอนนี้คุณประสบความสำเร็จแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่ก็มีส่วนที่แบบเหงาๆนะคะคุณอยากได้รับนะคะความรักที่ดีงามอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เช่นคุณรักเขามากๆคุณก็อยากได้ความชัดเจนนะคะคุณรักเขาแบบชัดเจนนะคุณพฤษภแต่เขาให้ความไม่ชัดเจนคุณนะคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะสถานการณ์ที่ <coughs> มันไม่สามารถทำอะไรได้นะมีความรู้สึกเหมือนว่าอยากได้รับรู้ข่าวสารนะคะจากเขานะทางออนไลน์ทางโซเชียลก็ได้เหมือนว่านะคะ เคยเจอกันมาก่อนแล้วในอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีความรู้สึกถึงเขา นะคะใจคุณกับใจเขาไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะเพราะว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวม ก็ไปสลับกันเอาเองนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าราศีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดนะคะอยู่คนละประเทศมีการรอคอยซึ่งกันและกันใครบางคนที่ทำให้คุณผิดหวังเศร้าเสียใจ10ดาบนะคะโดนแทงข้างหลังความสัมพันธ์ที่ต้องหยุดนิ่งไปแล้วนะคะเขาอาจจะ ยืนแอบมองคุณอยู่ไกลๆก็ได้แต่คุณอาจจะไม่รู้นะคะความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนหรือความสัมพันธ์ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ มีพลังงานของคนที่เป็นราศีเมษนะคะกับราศีตุลนะราศีกุมนะคะ ราศีเมษราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านเรียนผ่านเพื่อนผ่านออนไลน์ผ่านโซเชียลได้หมดเลยนะคะ นะคะเขาคนนั้นโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะหรือณตอนนี้ก็คือยังเป็นความรู้สึกที่เรานึกถึงเขาคนนั้นอยู่นะข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณ นะคะคุณพฤษภเขามองคุณเป็นผู้หญิงที่ดีงามนะคะมีความมั่นคงในชีวิตเขายังรักคุณอยู่มากนะแต่ในที่นี้นะเขารู้ว่านะคะเขานะคะ ข้อความรักเขารู้ว่าเขากลัวคุณนะคะเขาอยากจะมามอบความรักให้นะ ยังถือความรักไว้อยากกลับมามอบความรักให้คุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะคุณพฤษภนะ เขาบอกว่ายังมีความรักอยู่ตรงนี้นะครับนะคะยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะแต่เขากลัวคุณนะคะ มีอีโก้ใส่เขากลัวคุณนะคะไม่ตอบรับกลัวคุณไม่ต้อนรับยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ ส่งความห่วงใยนะคะส่งความปรารถนาดีมาให้คุณอยู่ไกลๆนะมีพลังงานเพิ่มมาราศีมิถุนนะคะกับนะคะราศีกุมนะ เขาบอกว่านะคะข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณคือคุณเป็นผู้หญิงที่ตั้งใจทำงานหาเงินมุ่งมั่นนะคะประสบความสำเร็จและเป็นคนชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะเขายังมีความรัก ให้คุณนะเขายังมองเห็นคุณอยู่เขานะคะยังสืบยังส่องคุณอยู่นะคะ นะคะยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะที่อยากจะมอบให้นะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยอยากพูดเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะอีโก้สูงนะคะหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าชายนะมี power นะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายมีตัวเลือกเยอะนะคะทำให้นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันเป็นแบบนี้นะคะ เอาละนะคะทีนี้ข้อความรักจากเขาถึงคุณแล้วนะคุณอยากฝากอะไรบอกเขานะ คุณบอกว่าถ้านะคะ โฟกัสเรื่องงานดีกว่านะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องหนักเหนื่อยนะคะคุณพฤษภนะคะไม่เอานะคะและก็นะคะบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาในชีวิต คุณพฤษภบอกว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างนะคะใครสักคนหนึ่งที่จะเดินเข้ามาหาคุณนะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเหนื่อยต้องลำบากต้องรู้สึกอึดอัดต้องรู้สึกหาทางออกไม่เจอมาแล้วก็เดินจากไปนะคะไม่ต้องเข้ามานะ นะคะถ้าเข้ามาไม่ดีก็ไม่ต้องเข้ามานะคะรอคนนะคะที่ดีพร้อมรอคนที่ดีพร้อมหรือรอคนที่ไม่ทอดทิ้งคุณนะคะรอคนที่ศีลเสมอคุณนะคะแล้วค่อยเข้ามานะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูแนวโน้มในอนาคตนะ ข้อความรักจากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะเขากำลังรู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะแล้วก็เรามาดูว่า <coughs> แนวโน้มในอนาคตจะเป็นแบบไหนนะ นะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะมีพลังงานของนะคะ The Devil นะคะราศีมังกรนะคะคือเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกันแล้วลึกซึ้งนะคะเป็นการทำอะไรลับหลังหรืออาจจะแอบมองแอบสืบแอบส่องหรืออาจจะเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณคนที่เคยนิ่งเงียบไปแล้วคิดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นพิเศษด้วยกันนะคะแนวโน้มในอนาคตนะอาจจะมีความรักนะคะอยู่ตรงนี้นะคะยังมีความรักเขาอยากติดต่อสื่อสารมาอีกครั้งเขาอยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีพลังงานของชาวราศีมังกรด้วยนะคะเขาบอกว่าเขายังรักอยู่ถึงแม้เขานะคะอาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณเขาอาจจะเคยนิ่งเงียบไปนะคะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกเช่นเขายังรักคุณอยู่นะเขายังอยากมีคุณในชีวิตเขายังอยากติดต่อสื่อสารมาคนที่เคยหายไปนานๆแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูไพ่นะคะคำแนะนำเนาะ ไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำนิดนึงนะ ตอนนี้สถานการณ์บางทีก็นะคะตั้งอีโก้ตั้งป้อมใส่กันเขาก็อาจจะโฟกัสเรื่องงานตัวคุณก็จะโฟกัสความสำเร็จหรือบางทีตัวเขาก็อาจจะนะคะมีคนที่คบหาดูใจเปิดเผยทางสถานะสังคมแล้วแต่คนนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกเป็นคนในอดีตที่ส่งพลังงานมาถึงคุณพฤษภนะคะ ยังมีความรักเขาอยากพูดคุยเขาอยากติดต่อสื่อสารนะเหมือนว่าเขายังเก็บความรู้สึกในอดีตที่มีความสัมพันธ์พิเศษต่อคุณนะ มันเป็นความรักเขาอยากพูดคุย เขายังอยากมีคุณในความรู้สึกเขาเขายังรักนะ เพื่อนสมัยเรียนนะคะบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเรียนนะคะรู้จักกันผ่านตอนที่ไปเรียนไป take course ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นะมันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขที่สุดพิเศษนะคะที่คุณมีให้เขานะคะมันเหมือนว่าเขาเรียกว่ามีอารมณ์ความรักความโรแมนติกอยู่ตรงนี้นะคะมีความสมบูรณ์ นะคะมีความสมบูรณ์พูนสุขในความรู้สึกเขานะมันมี passion ต่อกันนะคะอาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณพฤษภก็คือชาวธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้นะ คะอันนี้คือเป็นแค่นะคะเป็นการเช็คดวงโดยรวมทั่วไปเนาะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะคนไหนที่อยากจะจัดเลขมงคลนะคะความรักไม่ดีเลยหมอแจนนะคะหรือคบคนต่างชาติก็จะเจอแต่คนไม่ดีที่หายไปก็จัดเลขมงคลหาแฟนฝรั่งนะคะอยากได้แฟนดีๆนะคะก็จัดเลขมงคลไปนะคะมันช่วยได้มากๆนะคะหมอบอกเลยคนใดที่จะเสริมการงานการเงินความรักนะคะโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้จัดเลขมงคลได้นะคะ เลขมงคลนะคะสามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยไม่ใช่ซิมไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สปป.ลาวนะคะที่มาเอาเลขมงคลเยอะมากเลยแล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะมาเอาเลขมงคลเยอะบ้างเลยบางคนมาเอาครั้งหนึ่ง 3-4 คนก็เพื่อนๆเขา หรือบางคนอยากจะได้การเงินอย่างเดียวนะสมมติทำงานอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเน้นการเงินและความรักฉันมีคนรักอะไรแล้วเรียบร้อยมีสามีแล้วก็จัดการเงินได้แค่299นะคะรายละเอียดมีอยู่ใต้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะหรือใต้ description น่ะนะคะมีบอกไว้หมอจะลงรายละเอียดไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะชอบคลิปแล้วก็ช่วยอุดหนุนช่องนะคะเช่นโอนเงินเลี้ยงกาแฟโอนเงินสนับสนุนการทำบุญเลี้ยงอาหารช้างหรือค่าอาหารแมวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหมายเลขบัญชีหมอแจนลงไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจเพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดการทำคลิปดีๆไม่ว่า Pick a Deck ไม่ว่าจะเป็น Soulmate ไม่ว่าจะเป็น Twin Flame ไม่ว่าจะเป็นข้อความรักนะคะเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆของช่อง Channel หมอแจนนะคะ JP16 Tarot Channel นะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ